สวัสดีครับโอ้โห ครับสาธุครับ
ได้ไหม อ่ะ ปั๊บเข้าเลยนะคะ
ครับ
แหมไวรัลสุดๆเลยในช่วงนั้นบวชพระปั๊บ
ไวรัลดังมีมเรามีมของเรา
ครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะอะไรขนาดนั้นเลยปล่อยภาพเดียวออกมาเลย
อาจจะ ไม่คิดอยู่แล้วครับคือไม่ได้คิดว่า จะมีทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์ ในการแบบตกแต่งเพลงหรือว่าทำให้ผมเหมือนไปอยู่อีก multiverse นึงไปอยู่อีกมิตินึงได้อะไรเงี้ยครับคือคิดว่าคงโดนแซวเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนี้
แต่ก่อนหน้านั้น คนเข้าใจนึกว่าเราบวชพระจริง
บวชใหม่อีกรอบอะไร
ๆ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
มีครับมี
นั้น มีคนมายังไงคะ
ทักส่วนตัวไหม
หมายถึงว่าตอนนั้นเหรอครับหรือตอนที่ปล่อยรูปหรือก่อน
ใช่ ตอนที่ปล่อยรูปอะคนนึกว่าไปแอบบวชตอนไหนอะไร
คือจริงๆมันมีหลายช่วงมาก ถ้าช่วงปล่อยรูปก็มีเหมือนกันครับมีไลน์มาถามมีอนุโมทนา <laughs> แต่คือแบบไม่แล้วสักพักเขาก็รู้อะครับว่าเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเหมือนกันครับก็อาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรจังหวะภาพที่เขาเลือกมาด้วยนะครับก็เหมือน และด้วยสีของ สีของจีวรเนี่ยเป็นสีของแก่นขนุนด้วยก็คือจะเป็นสีที่แบบซีเรียส ใช่ครับ
เรารู้สึกไหมว่าเราดูหน้าเลื่อมใสขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบคนเชื่อขนาดนั้นเลย
ไวรัลสุด
มัน ไม่ได้คิดว่าน่าเลื่อมใสนะพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย บวชจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันมี
บวชน่าจะรุ่งนะคะเอาจริง
เราร้องเพลงดีกว่า
เรายังทำโลกอยู่
ยังทางโลกอยู่ครับ
ภรรยาแซวไหมครับ
โหตลอดนะครับตั้งแต่แรกๆแล้วครับจริงๆเรื่องนี้มันถ่ายประมาณปีครึ่งเนาะเกือบ2 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องโกนหัวด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็ช่วงนั้นก็ ไม่อยากโกหกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ อะไรเงี้ยบางคนก็ส่งเมสเสจมาแบบไม่สบายหรือเปล่า ใช่ครับป่วยเป็นอะไรไหม
นึกว่าคีโมอย่างเงี้ยเหรอ นึกว่าไปทำคีโมไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขารู้สึกว่าเหมือนผมไม่สบายสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ คือผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมพูดไม่ได้ครับแต่ว่า ถ้าจังหวะ โหดหน่อยก็คือแม่ภรรยาแม่เตยคือผมกำลังวิดีโอคอลแล้วอยู่ในรถตู้แล้วหุ้มผมจีวรสีส้มแม่ก็แบบ ลูกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขานึกว่าเหมือนผมกับเตยมีปัญหากันด้วยแล้วก็เหมือนผมมีปัญหาเรื่องเครียดทำไมหนีไปบวชอะไรเงี้ย ไม่ ตอนนั้นถึงบอกเขาว่าแบบทำงาน มันมีเรื่องเยอะครับ
กัดแค่การที่เรารับเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยปัญหามาเยอะเลย
แต่สนุกครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ สมใจครับผมก็ได้ทำอะไรที่หลุดออกไปจาก ธรรมเนียมปกติที่เราเป็นนะครับ
ค่ะย้อนไปเรื่องมีมนิดนึงคิดไหมคะว่าคนไทยทำไมถึง
ชอบมาก
create ขนาดนี้เอาอะไรมาแต่งโยงเป็นชื่อเพลงเป็นบทสนทนาคำเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไปหมด
คือตอนนี้อ่านไปประมาณ1,000คอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆทุกคนเป็น copywriter ได้หมดเลย
อ่า
แล้วก็มีความฉลาดเฉลียวในการแบบใส่คำหรือแม้กระทั่งการ edit รูปอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คือดีครับผมว่าอย่างน้อย แสดงให้เห็นว่าคน รู้สึก เหมือนอยากเข้าใกล้มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ ของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคือทำยังไง ให้คนเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาอยากจะดูว่ามันจะเป็นไงต่อไป แล้วเรื่องนี้ด้วยหลักๆคือ มันไม่ได้นำเสนอมุมมองพระในแบบที่หลายคนอาจจะแบบ เคยดูที่ผ่านๆมา ผมก็ลองคิดดู
ถ้าย้อนไปตอนนั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจแล้วเพราะว่าเหมือนต้องโกนหัวแล้ว
ครับ
ด้วยเราการเป็นนักร้องมันยังต้องใช้อะไรต่างๆภาพลักษณ์
ผมไม่ห่วงเรื่องไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยครับส่วนตัวคือไม่ได้คิดเรื่องภาพลักษณ์อะไรเลย
ไม่ได้คิดเลย อ่า
คิดว่าแบบเฮ้ยโห หนุกอะหนุกแน่ๆอะไรคิดว่าหนุกแน่ๆแล้วช่วงนั้นผมประหยัดเงิน ค่าตัดผมเยอะมากครับเพราะเราก็มีแบตเตอรี่ขอ
เอาครับผม อ่า
งหมาที่เราก็ใส่ใช่เราก็ใช้กันแล้วก็อันที่ให้เตยตัดให้บ้างให้พ่อตัดให้บ้างคือช่วงนั้นคือแบบเฮ้ยดีมากเลยครับแล้วผม happy มากนะครับไม่กังวลเรื่องภาพ
แล้วอย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บไม่เคยคิดถึงเรื่องบวชเลยพอมันเล่นเรื่องนี้แล้วอ่ะมันอินไหมคะว่าหรือมันมีความคิดที่เราเปลี่ยนไปไหมอะไรแบบ
ครับ อ๋อโอเค คือผมว่า ผมลดการตัดสินพระ ไปนะส่วนตัวผมจากการที่ได้รับเข้าไปรับบทบาท ผมรู้สึกว่า คือบางอย่างที่เราเห็นในบริบททั่วไปที่เราดูผ่านจอหรือว่าเราอ่านตามข่าวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในมิติของพระเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจเยอะและสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องว่าเราก็ มองว่า พระก็คือ คนคนหนึ่งคือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะขัดเกลาตัวเอง เพราะฉะนั้นการขัดเกลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่มัน ถูกแล้วมันผิดก็ต้องมีหลายครั้งที่อาจจะต้องผิดบ้างอะไรเงี้ยครับไอ้ตรงนี้มากกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองที่บางครั้งเราก็เหมือนเผลอไปจัดเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้อยากบวชครับครับ
ไปจัด ก็คือไม่ คือต่อให้เล่นคือปักปั๊บเนี่ยไม่เคยบวชเลย
ครับไม่เคย
ต่อให้เล่นเรื่องนี้แล้วรู้สึกเปลี่ยนไปแต่เราก็ไม่คิดจะบวช
ครับ <laughs> คือไม่คือผมมองว่า ไม่ อาจจะเป็นด้วยอาชีพผมแล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบ ผมคนชอบนั่งสมาธิ เป็นหลัก แบบ ประมาณ14 15 ปีแล้วครับ คือมันก็เหมือนเราก็ควบคู่กับสิ่งนี้ไป
balance ไป
ใช่มากกว่าเพราะว่าผมยังชอบทางโลกมากเลยครับ
คือเราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเอ้ยเกิดมันก็จะมีความเชื่อนะเป็นลูกผู้ชายต้องทำหน้าที่ให้ครบ
ใช่
บักไม่ได้มาในจุดตรงนี้หรือว่าที่บ้านก็เข้าใจเรา
อ๋อ ที่บ้านเข้าใจครับแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดันว่าจะต้องแบบโอเคเป็นแบบนี้เป็นครรลองแบบนี้อะไรเงี้ยครับ สบายเลยครับ อืม
อะไร
บ่นไปแล้วเรามีหลานให้ได้ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้บ่นนะมีหลาน
ไม่ อ๋อเหมือนแบบบทในหนังแล้วก็แบบอันนี้ใช่ไหม
ถ้าเราบทไม่เอาแล้วก็ภาพมันมีหลานเลยได้ไหม
คือพอดี
เป็นแม่นะ
ที่ตอบตามตรงว่าผมกับเตยก็ยังแบบ ยังมีคำ ยังมีความรู้สึกว่าไม่รู้เอาไงเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่คือไม่รู้เอาไงเหมือนกันคือแบบมี เอ๊ะหรือว่าต้องยังไงอะไรเงี้ยครับคือพูดตรงๆ ความชัดเจนคือไม่ชัดเจนเลยคือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ของผมอ่ะแค่รู้สึกว่าเวลามันก็กำลังล่นมาเรื่อยๆ
อ่า
เพราะนี่มันก็เกือบครึ่งชีวิตแล้วครับ
อ่า
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าจะรีบตัดสินใจก็อาจจะเป็นเร็วๆนี้
เวลาเราเล่นกับลูกหลานคนอื่นมันไม่มี feel แบบเฮ้ยอยากมีของตัวเองอย่างเงี้ย
มีแต่แบบมีโดยที่แบบปุ๊บมีได้เลยได้ไหมแบบมันไม่ต้องผ่านอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันครับแบบลูกแบบวันก่อนก็ไปเจอลูกเพื่อนลูกโอมค็อกเทลอะครับน้องพีมาน่ารักรู้สึกว่า
อ่า
มีเด็กน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ยังครับ
แต่ยังไม่ได้เคยไปปรึกษาหมออะไรเป็นจริงเป็นจังไหมคะเคยไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
เหลือแค่ ผมไปเช็ค สุขภาพ ของผมอะไรครับสุขภาพ
อสุจิค่ะ
ใช่ครับ ใช่สเปิร์ม
ใช้คำไม่ถูก
ใช่ครับเมื่อกี้ก็จะใช้คำนี้แหละครับดีแล้วครับ
ขอโทษ ขอโทษ
ใช่สเปิร์มของเราว่าแบบเขาวิ่งเร็วหรือว่า
แข็งแรง
เป็นยังไงครับ
เขาแบบ เขาเอื่อยเฉอยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าของภรรยาสมบูรณ์
ยังไม่ได้มีเวลาไปทำด้วย
ใช่ครับ ครับก็พอ
คือง่ายๆว่าตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ยังลังเลใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มีดี
ใช่ ใช่ครับจริงๆแบบ
แต่ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่า
ต้องปีนั้น 3 ปี 5 ปี
ปี 2ปี 3ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับแต่อย่างที่ผมบอกคือเขายังได้อยู่แฟนผมยังเพิ่ง30ต้นๆเลยอย่างเงี้ย แต่เราก็กำลังจะ คือไอ้
50
เลขสี่เลขสี่
อีกเยอะก็เกือบครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราต้องรีบตัดสินใจหรือเปล่า มีตรงเนี้ยของผมคนเดียวนะ
แล้วทางเตยอะคะเตย
แต่จริงๆไม่ได้ผิด จริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากเลยนะ คุยกันเอาไงดีว่าเราอ่ะพวกเราเอาไงกันดีอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่มันยังไม่ได้แบบอยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ยแบบเอาไงดีเอาไงดี คือดูแบบโลเลเดี๋ยวมีถ้ามีผมจะ
รีบประกาศ
บอกจริงๆครับจะไม่อ้อมแอมเลยครับใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ